ผลตัดออกเป็นระยะระยะ
อ่าตัดออกทีละสอง
สุดท้ายลงคืบหนึ่ง
จับจับไปได้ด้วยจับไปได้ด้วยจับไปได้ด้วย
เส้น
คนละไง
ดูดูครับดู
จดแล้วครับท่าน
ต้องเพื่อนนะ
ไปคือเร็วแต่เทพบุรพานะ ฮะ
จับตาดูให้ดีครับตอนนี้มีตำนาน
เข้าแล้วแล้วก็ขึ้นแล้วครับเทพบุรพา ทีมงานของเทพบุรพาและก็ ผู้ให้การสนับสนุนบั้งไฟบ้างนี้ก็คือร้าน ถูกดีบุญยืนเจ๊สีพาแล้วก็น้องข้าวปัด รับประกันคุณภาพโดย ทีมหงอกแซมเรานะครับเล่าพ่อกระเทิน ปลาเข็มปลาแค่ ราคาคุยเพิ่นคุยมาว่ารับรองว่าได้เวลามากกว่าบังเลย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแจ้งเป็นทางการของไฟตะไล
ล่มกลางสมบูรณ์นะครับ
สองล้านเทพดาวเหนือ ทำเวลาได้
ลมกลางสมบูรณ์นะครับ
หนึ่งแปดสี่จุดสามสี่วินาทีครับ
วสาม
บั้งไฟตะไลสองล้านเทพดาวเหนือนะครับทำเวลาได้ หนึ่งแปดสี่จุดสามสี่วินาทีครับ
ขอบคุณครับ